ติ้งนองติ้งนองสวัสดีค่ะแฟนคลับทุกท่านที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทขออนุญาตไม่เห็นหน้าเนาะเพราะว่าไกด์แพทติดภารกิจไม่สะดวกแต่งตัวสวยๆเลยให้ชมเป็นผ้าไหมสวยๆดีกว่าเนาะแล้วก็เสียงแบบนี้น่าจะจำได้เนาะว่าเป็นดีเจด้วยเป็นไกด์ด้วยเพราะฉะนั้นไม่มีช่องไหนที่จะมีเป็นไกด์ด้วยเป็นดีเจด้วยมีช่องเดียวเท่านั้นผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทไกด์แพตตี้นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นตอบแทนแฟนคลับใครเห็นก่อนได้ก่อนลายราชรถจงมาเกยคุณผู้ชมทุกท่านที่จะได้เอฟผ้าไหมลายราชรถนี้ Thank you so much for watching me from many country ไม่ว่าจะรับชมจากอินเดียไต้หวันมาเก๊าฮ่องกงเนเธอร์แลนด์สกอตแลนด์ฮอลแลนด์ออสเตรเลียอังกฤษอังกฤษอเมริกาหรือว่าส่วนไหนของโลกใบนี้หรือว่าคนไทยในประเทศไทยทุกอำเภอทุกจังหวัดรวมทั้งคนสุรินทร์อยากได้ผ้าไหมนี้เป็นมงคลนะคะราชรถจงมาเกยขึ้นราชรถคันนี้แล้วมีแต่ความเป็นสิริมงคลนะคะเพราะว่าผ้าไหมผืนนี้ ไม่ได้ง่ายนะคะมัดหมี่ยากทอก็ยากงานทอคุณภาพจากตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์รินรินรินเน่สวยไหมคะทอยกดอกหกตะกอลายลูกแก้ว เห็นไหมคะไม่ง่ายเลย ดูเลยค่ะ นี่องค์ประกอบของการทอผ้าไหมแต่ละผืน ถึงแม้ว่าจะเป็นหกตะกอเหมือนกันแต่การแกะลายการมัดหมี่การย้อมสีการทอราคาจึงแตกต่างกันตรงนี้ล่ะค่ะแต่เป็นย้อมสีเคมีไกด์แพทถ่ายทำให้เห็นเสมอคุณผู้ชมมาจับต้องเองราคาพิเศษนี้ Thank you so much for watching me เลย เพิ่งเข้ามาชมหรือกลับมาชมยินดีต้อนรับสู่ช่องไกด์แพทเหมือนเดิมเลยจ้ะใครก็ได้ค่ะที่เข้ามาชมจะกดติดตามไม่กดติดตาม น่าจะได้ราคานี้เพราะคิดว่าน่าจะเข้ามาชมไกด์แพทนานแล้วแหละแต่ว่ากดติดตามไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวจะสอนค่ะเพราะฉะนั้นผืนนี้ให้เลยค่ะ สี่พันห้าร้อย ไม่ขายเขาขายกัน สี่พันเก้าร้อย สี่พันห้าร้อย แต่ไกด์แพทตอบแทนแฟนคลับค่ะ สี่พันสองร้อย บาทอาบน้ำยา ให้ฟรีส่งให้ฟรีใครเห็นตัดสินใจด่วนนี่แต่ไม่ให้เก็บเงินปลายทางข้อแม้เพราะ อาจจะลำบากในช่วงเทศกาลนะคะเพราะว่าเขากว่าจะคืนไกด์แพทมาสามวันทำการใครที่ซื้อคลิปนี้ต้องโอนเงินเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ให้ชมลายผ้าไหมเสมอเหมือนคุณผู้ชมมาซื้อเองลายชัดๆแบบนี้ นะคะ ราชรถจงมาเกยทุกท่าน แค่เข้ามาชมกดถูกใจเป็นกำลังแรงใจก็ไม่ว่ากัน เพราะ ทุกท่านอาจจะเอฟผ้าไหมไกด์แพทเยอะแล้วไม่ต้องเก็บค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นแล้วคุณสมบัติพิเศษของผ้าไหมคือนำมาสวมใส่ไม่ต้องไปอาบไม่ต้องไปอัดกาวใส่กับตัวเราผ้าไหมจะทำให้อุ่น และเมื่อร้อนผ้าไหมจะทำให้เย็นสบาย เพราะฉะนั้นท่านที่ซื้อผ้าไหมเก็บไว้ เอามาสวมใส่ได้เลยจ้ะ ยิ่งสวมใส่ทุกวัน อ่าดูแลสุขภาพให้สุขภาพแข็งแรง นี่คือท้องผ้าของลายผ้าไหมเป็นสีน้ำตาลค่ะ ไม่ใช่สีดำ แต่การถ่ายทำยากมากเลย เพราะฉะนั้นถ่ายทำขนาดนี้แล้วเสมอเหมือนมาจับต้องเองเลย ชัดแจ๋วแบบนี้ไม่ต้องลังเลนาน เมื่อกี้ผ้าไหมผืนเมื่อกี้ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับที่ชมเป็นประจำทักฮัลโหลมาเลยนะคะ พิษณุโลกได้ไปจ้า เพราะฉะนั้นผืนนี้ ติ้งนองติ้งนองติ้งนอง ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ตะวันตก คนไทยในต่างแดนไม่รู้จ้ะ รออยู่จ้า